ทนายความอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยื่นอุทธรณ์คำสั่งปปช.เพื่อโต้แย้งการตรวจสอบสต็อกข้าวรวมถึงคัดค้านมติปปช.ที่ไม่ให้ไต่สวนพยานเพิ่มเติมอีก8ปากในโครงการรับจำนำข้าว นายนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียื่นอุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โต้แย้งการดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงในส่วนของคดีอาญาการเผชิญสืบและตรวจสต็อกข้าว 2.97 ล้านตันในโครงการรับจำนำข้าวตลอดจนมิติที่ไม่ให้ไต่สวนพยานเพิ่มเติมอีก8ปากในคดีโครงการรับจำนำข้าวนายนรวิทย์ระบุว่าได้รับมอบอำนาจจากอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อยื่นอุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อขอให้ทบทวนการงดไต่สวนเรื่องสต็อกข้าว 2.97 ล้านตันในโครงการรับจำนำข้าวที่ยังมีข้อโต้แย้งระหว่างคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวของนางสาวสุภาปิยะจิตติอดีตรองปลัดกระทรวงการคลังกับองค์การคลังสินค้าหรืออคส.และองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.อีกทั้งการคิดการเสื่อมสภาพข้าวในสต็อกของรัฐบาลที่ยังมีความเห็นแตกต่างกันระหว่างคณะอนุกรรมการปิดบัญชีกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังรวมถึงการคำนวณความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีประมาณผลการขาดทุนในการปิดบัญชีโครงการไม่ถูกต้องจนเกิดความแตกต่างเรื่องการประมาณการขาดทุนถึง172ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้ขอให้คณะกรรมการปปช.ทบทวนไต่สวนพยานเพิ่มเติมอีก8ปากโดยเฉพาะนายอัมพลกิติอัมพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนื่องจากในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการสั่งกำชับให้ดำเนินการโครงการรับจำนำด้วยความโปร่งใสและไม่ได้มีเจตนาพิเศษในการทุจริตดังนั้นนายอัมพลจึงถือว่าเป็นประจักษ์พยานที่สำคัญ
ในเรื่องของเจตนาพิเศษ ซึ่งเราขอ ให้ไต่สวนเรื่องของคุณอำพลกิติอำพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะกรรมการปปช.เห็นว่ามีมติครม.มีอะไรแล้ว ซึ่งเราเห็นว่าการพิจารณาว่าใครกระทำผิดในทางอาญาหรือไม่เนี่ยมันไม่ใช่เพียงเฉพาะการพิจารณาเฉพาะในเรื่องเอกสาร ต้องดูพฤติการการกระทำของท่านนายกด้วย ซึ่งคุณอำพลนิติอำพลเนี่ยท่านเป็นเลขาธิการนายกจะเห็นว่าในการประชุมในเรื่องของโครงการข้าวเนี่ยจะเห็นท่านนายกเนี่ย ท่านได้สั่งการอะไรบ้าง ท่านได้ข้อระมัดระวัง ท่านได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีมาตรการในการป้องกันการทุจริต ให้ดำเนินการโครงการโปร่งใสอย่างไร อันนี้นะครับเราก็อยากให้มีการสืบเพิ่มเติมในส่วนนี้ก่อนที่คณะกรรมการปปช.เนี่ยจะมีมติไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยท่านก็เลยมอบหมายให้ผมมายื่นขอความเป็นธรรม แล้วก็ ต่อขอโต้แย้งมติคณะกรรมการปปช.ในวันนี้ครับ
นอกจากนี้นายนรวิทย์ยังเห็นว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นโครงการที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบโดยตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดเมื่อยังสอบสวนไม่แล้วเสร็จจึงมีการประโคมข่าวว่ามีการทุจริตอย่างมหาศาลพร้อมกับเห็นว่าการดำเนินงานของคณะกรรมการปปช.เมื่อเปรียบเทียบคดีข้าวกับรัฐบาลในอดีตเหตุใดความรวดเร็วในการดำเนินการไต่สวนต่างกันจึงขอความเป็นธรรมต่อปปช.